จะเป็นยุคใดสมัยใดมันไม่มีกาลเวลาหรอก แต่ประเด็นก็อยู่ที่ว่า มีผู้ที่แตกฉานในธรรมได้มาอุบัติบนโลกใบนี้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้ามีผู้ที่แตกฉานในธรรมมาอุบัติบนโลกใบนี้ และผู้ที่ได้ฟังธรรมะพระองค์ ผู้นั้นจะได้เป็นผู้ที่บรรลุธรรมโดยฉับพลันทั้งสิ้นแหละ นี่พูดอุปมาแบบนี้นะ ไม่เกี่ยวกับกาลเวลายุคใดสมัยใดเพราะเวลาไม่ได้มีอยู่จริงมันมีแต่ตอนนี้ จิตของพวกเราเนี่ยเป็นธาตุที่ไม่เคยตายไม่เคยแตกสลายนะ มันไม่เคยเป็นอะไรหรอกจิตอะบอกให้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในหม้อนรกนะ มันก็ไม่เคยเป็นอะไร จิตเราไม่เคยเป็นอะไร จำไว้นะ จิตเราไม่เคยเป็นอะไรเลย แต่คิดปรุงแต่ง มันจึงเกิดเรื่องราวแค่นั้นเอง เมื่อจิตไม่โง่สร้างไม่โง่ยึด อาการปรุงแต่ง แค่นี้แหละ ทุกอย่าง ก็จะเป็นอิสระหมด มีแต่ความเบาความโล่งความไม่เป็นอะไร อย่าคิดปรุงแต่ง โดยที่ไม่รู้นะ ให้รู้ รู้ตอนไหนก็ได้ขอให้รู้เถอะ ว่าคิดปรุงแต่ง มันจะเกิดการตัดกระแสวัฏฏะแห่งการปรุงแต่งทันทีเลย วัฏฏะสงสารจะพังพินาศลงเมื่อรู้ กระแสปรุงแต่งเข้าใจนะ เพราะงั้นวัฏฏะสงสารหรือ วัฏฏะวนแห่งการปรุงแต่ง เมื่อถูกรู้เมื่อนั้นกระแสแห่งการไหลยึดจะขาดสะบั้นทันที เนี่ยการบรรลุธรรมจบจิตแค่นี้เองนะ